ต่อไป จะเป็น quest นี้นะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว The Sims Free Play ทุกๆคนนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อ่า ของรางวัลก็คือจะมีเป็นม้ายูนิคอร์นนะคะ quest นี้เนี่ยจะใช้เลเวลที่ สิบสี่ นั่นเอง ขั้นตอนแรกเขาบอกว่าให้เราไปคอกม้าก่อนนะ ที่เราเคยทำค้างไว้ตรงนู้น นางจะอยู่ในเกาะนี้นะจ๊ะ มาถึงแล้วนี่ไงคอกม้า อ่า กดเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าให้เราเนี่ยกดที่ม้ายูนิคอร์นสีขาว ม้าสีขาวจะเดินอยู่แถวแถวคอกม้าจ้ะ นี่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 อันนี้ กดเลย จริงๆต้องเรียกคนมาก่อนนะ กัน อ่า กดที่ม้าสีขาว ใช้สคริปต์เลยจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาบอกให้เรากดที่ม้าอีกครั้งหนึ่ง กดที่ม้าอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีเจ้าม้ายูนิคอร์น โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาบอกให้เรากดอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเราแบบคุยกับเขาแบบให้แบบว่า เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอะไรอย่างนี้ นี่ อ่า สวัสดีจ้า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าให้กลับไปที่บ้านแล้วไปกดที่โทรศัพท์ จริงๆอ่ะเราไม่ต้องให้ซิมตัวนี้ไปก็ได้นะ เราไปที่บ้านใครก็ได้ที่มีโทรศัพท์ อ่า ที่โทรศัพท์จ้า นี่โทรศัพท์ โอ้ย นี่โทรศัพท์ กดที่โทรศัพท์ แล้วก็กดตรงไหน Call friend ตรงนี้จ้ะ ใช้สคริปต์เลยทุกคน เร่งรีบ ต่อไปเขาบอกว่าให้เราไปที่คอกม้าใช่ไหม แล้วก็เรียกซิมมาสองคน เมื่อกี้เนี่ย อ่ะ คุณพี่คนนี้อยู่ที่คอกม้า แล้วก็กดไปที่คุณพี่คนนี้ อ่ะ แล้วก็เลือกซิมอีกคนนึง คนนี้ละกัน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาบอกว่าให้เราอ่ะ กดคุยกับซิมคนอื่น ซิมที่เราเรียกมาเมื่อตะกี้นี้ อ่ะ คุณพี่อยู่ไหน อ๋อ นี่ไง แล้วก็กดตรงนี้จ้ะ ใช้สคริปต์เหรอ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราเนี่ยไปกดที่ทอง อ่ะ ให้เราเนี่ยไปกดที่ต้นไม้ ตรงนี้ คุยกับต้นไม้ คุยกับคนไม่พอ เราต้องคุยกับต้นไม้อีก โอ้ ใช้สคริปต์ไปจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าให้คุยกับคนที่เรียกมาเมื่อตะกี้อีกนี้ ตรงนี้จ้ะ ใช้สคริปต์เหรอ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เขาบอกว่าให้เรากดกลับบ้านไปกดที่คอมพิวเตอร์ ใช่ เราก็กดคนอื่นที่มีคอมพิวเตอร์ โอ้โห เอามีจ้า โอ้โห ไม่ใช่ว่าไม่มีนะจ๊ะเนี่ยอะ น้ำเขียวมากเลยที่บ้าน กดตัวนี้นะคะ ใช้สคริปต์เหรอ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าให้เรากดซิม คุยกับซิมคนอื่นอีกอะ ต้องเรียกซิมมาที่บ้านเราอีกเหรอ อ่ะคนนี้นะ แล้วเราก็กดคุยกับซิมเรา อ่ะ กดตรงนี้ แล้วใช้สคริปต์เหรอ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปกดที่ชั้นหนังสือ ให้กดตัวนี้ นี่ตัวนี้จ้ะ ใช้สคริปต์เลย ใช้สคริปต์เลย อ่า ฉันก็เก่งนะเนี่ย ต่อไป เขาบอกว่าให้คุยกับซิมคนอื่นอีกอ่ะ โอ้ย ขยันคุยกันจังเลยอะทุกคน กว่าจะได้ไม้ยูนิคอร์น ต่อไปเขาบอกว่าให้เราไปกดที่เตาอบแล้วก็ทำขนม เธอมันน่าอร่อยมาก ไม่ได้หรอ ไฟไหม้ทุกคน ไฟไหม้ กดตัวไหน ตัวนี้จ้ะเขาทำตัวนี้ ใช้สคริปต์เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปที่คอกม้า เรียกซิมมาหนึ่งคน แต่คุณพี่คนนี้อยู่ที่คอกม้าแล้ว อ่า ต่อไปเขาบอกว่าให้กดสัญลักษณ์กากบาทหน้าคอกม้าจ้ะ กดกากบาทจ้ะ ตรงนี้ใช้สคริปต์เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าให้กดที่ต้นไม้ ต้นไม้ต้นไหน กดตรงนี้ ใช้สคริปต์เลย โอ้ยใช้สคริปต์ เสร็จเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านไปที่เตียงนอน เดี๋ยวส่งแม่คนนี้กลับบ้านเลย อ่า ให้กดไปที่เตียงนอนของนางจ้า ตรงนี้ แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ นอนไปเลยเธอ sleeping เสร็จเรียบร้อยเขาบอกให้กดไปที่คอกม้าอีกจ้ะ แต่เราไม่ต้องกด เราหาคุณพี่คนนี้ คุณพี่คนนี้อยู่ที่คอกม้า อ้าย เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกให้เรากดกากบาทที่คอกม้าอีกครั้งหนึ่ง นี่นี่กดตรงนี้จ้ะ แล้วกดตรงนี้ใช้สคริปต์เลย ทาดาน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่า ให้กดสัญลักษณ์กุญแจสีเขียวที่หน้าคอกม้าเพื่อซ่อมแซมคอกม้า อ๋อ เขาบอกว่า กดไอคอนดูนะ จะขึ้นข้อความบอกว่าเราอ่ะจะต้องสร้างกี่วันใช้เงินเท่าไหร่ ต้องมีซิมในจำนวนเมืองกี่คนถึงจะสร้างได้แต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกทุกคน ถ้าทำเสร็จอันนี้ก็คือเสร็จเลย อ่า อันนี้ละคือเราจะซ่อมแซมแล้วก็กดตัวสีเขียวก่อน ใช้สคริปต์ อ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า นี่คือ quest ที่เราจะทำคอกม้าแล้วมีม้ายูนิคอร์นนั่นคือการสร้างคอกม้า การสร้างคอกม้าเพื่อให้ได้ม้ายูนิคอร์นนะทุกคน โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไป อันนี้ก็จะเป็น quest ต่อไปอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ พอสร้างไอไอตัว quest นี้เสร็จนะทุกคนจะได้ของรางวัลพิเศษนั้นคือสิทธิ์ซื้อม้าโยกยูนิคอร์นก็คือให้เด็กลูกๆของเราซื้อ เอ้ยให้ลูกๆของเราเล่นได้นะจ๊ะ แล้วก็ปลดล็อกงานอดิเรกที่เรายังทำไม่เสร็จนะทุกคน จริงๆอ่ะเราก็เลือกคนมานะ เรียกเรียกมาหลายๆคนที่จะมาช่วยกันทำความสะอาดอ่ะเรียกมาเลยเพื่อนๆทุกคน อ่า มาละทำความสะอาดจ้ะทุกคน คือมันจะได้เสร็จไวๆ ถ้าเรียกแบบนี้นะ ก็คือเสร็จไวแน่ แต่ก็โฆษณาทุกคนจะเยอะมาก <laughs> นี่ตอนนี้นะ ทั้งเมืองอยู่ตรงคอกม้าจ้ะ ช่วยกันทำความสะอาดทุกคน โอ้โห เด็กน้อยดูทุกคน แต่ละคนดูนะ ตาหมอคนนี้ก็คือกำลังขุดตอหม้อ เอ้ย ตอไม้ อ่า คนนี้เขาก็กำลังเด็ดต้นไม้อยู่ คนนี้คือ ดินทำไมมันเป็นอย่างนี้นะคะ คนนี้ก็กำลังขุดเหมือนกัน คนนี้ก็สังเกตการณ์ คนนี้ก็ถอนหญ้า นี่นี่เซาะใหญ่เลย เซาะใหญ่เลย ถ้าอยากให้เสร็จก็คือใช้สคริปต์นะคะโอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เรามาก็มาทำพื้นนะให้สวยงาม อ่า แล้วก็เราก็ต้องมาทำรั้วด้วยนะทุกคน นี่รั้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวส่งเพื่อนกลับบ้านก่อน อ่า ก่อนที่เราจะไปฝึกคอกม้าใช่ไหม เมื่อคอกม้าเราเสร็จแล้วเราต้องซื้อม้าสามดาวก่อน ที่ไม่ใช่ยูนิคอร์นด้วยนะ เอาตัวสีดำนี่ละกัน อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วเราเอาไปโชว์ jumping ออกมาทุกคน โอเค อ่า ลอง อ่า ลองจ้า อ่า ลองหัด jumping ก่อน กระโดดซึบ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 อ่า ลองกระโดดหลายๆอันสิทุกคน อ่า จริงๆอ่ะ เห็นไหม ม้ามันก็จะขี่ได้ตลอด อ่า นี่ไง เราก็ต้องมาฝึกใช่ไหม แต่ถ้าแบบเราแบบไม่อยากไอ้นั้นก็เราก็ใช้สคริปต์แบบนี้เลย เห็นไหม ม้ามันก็จะได้ทดสอบแบบทางลัดอะทุกคน เราสามารถซื้อม้ายูนิคอร์นได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อม้ายูนิคอร์นกันดีกว่า นี่ม้ายูนิคอร์น นี่จ้า ซื้อเลยจ้า ซื้อเปลี่ยนตัวไหน เปลี่ยนตัวนี้ อ่า ม้ายูนิคอร์นมาแล้ว เดี๋ยวเราจะให้พวกมาขี่ม้าตัวนี้ เนี่ยตั้งท่าก่อน <laughs> ยูนิคอร์นมาแล้ว เห็นไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วสวยงามมาก อันนี้เนี่ยสนามขี่ม้าของเราก็จริงๆก็ครบหมดละ เนี่ยเราก็ให้แบบว่าซิมอะแบบทำได้ทุกอย่างเลยนะ ตอนนี้ก็คือแบบเห็นไหม jumping มาขี่ jumping อะลองลองเรียกซิมคนอื่นมานะ เห็นไหมอ่า คนนี้ก็ขี่ละ อ่ะ นี่ก็ไปทดสอบเห็นไหม วงนี้ คนนี้คืออะไร เขาแบบมาหาเห็บให้ม้าเหรอ <laughs> เธอมาหาเห็บให้ม้าทำไม นี่ให้ออกกันเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ให้ม้าสวัสดี ทำความรู้จักกับม้า เห็นไหมคะ อันนี้คอกนี้เห็นไหม อันนี้เขาก็แบบว่าให้ม้าขี่ อ่า ข้ามสิ่งกีดขวางอะไรเงี้ย นี่ สวยงามมากเลยทุกคน ก็ถ้าคนไหนว่างๆนะ ก็พาให้คนเนี่ยมาเพิ่มทักษะในการขี่ม้าแบบนี้ได้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้พี่สาวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใน quest หน้า อี พี หน้าเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้พี่สาด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย เย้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 
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่สานะจ๊ะ กดเลยจ้า